คำจุ๊ คำจุ๊ คำจุ๊ไม่ต้องเป็นห่วง หมอจะปกป้องคำจุ๊เอง
หนีแน่มึงอ่ะ
อีแม่เรา
จุ๊มึงเป็นห่วงเป็ดมาแล้วไม่ต้องกลัว
อีแม่ พ่อ
รับรองปลอดภัย
อีแม่เรา อีแม่
ว่าเป็นหยังจูว่าเป็นหยังพวกพ่อจัดการเอง
บ่แม่นจังซันพ่อ
มันมาแล้ว
อีปอบมาแล้ว
จับมันไว้จับมันไว้
บ่แม่นจังซัน
อีปอบมาแล้วอีปอบซัวมึงออกจากแม่ผู้สาวกูเดี๋ยวนี้
โอ้ยกู
ผู้สาวกูเอาของผู้สาวกูผู้สาวกู
พอแล้ว
ผู้สาวกู
พอแล้ว
ผู้สาวกูผู้สาวกู
เอาได้แล้วโอ๊ย เอาไปแล้ว เคยเห็นกันอีหลีติปอบนะฮะมันเป็นจังได เจ๊สอง
ก็วันนั้น คือคำเกลือมัน
เอาจังสิ ไปคุยกันที่บ้านผู้ใหญ่ด้วยเหตุและผล ตอนนี้
จุเกลือ จูลูกแม่ยังลูก เกลือ
เอาจูบอกพ่อนะ กูบ่เกี่ยวเด้อ
เจ๊สม มีอย่างสิบอกบอ
เออ
มีหยังก็บอกที่ละเจสม
บอกมา
คือว่าวันนั้นนะคะ คือ เกื้อปวดเนื้อปวดตัวแล้วให้เจ้มานวดให้ ทีนี้เจ้ก็ จับเพศ เส้นนางพลิกด้านไปอะค่ะนางก็เลยเดินแบบงิกๆๆอย่างนี้เหมือนปอบอะค่ะ
เอา แล้วเป็นหยังมึงคือบ่บอกหมู คันอี มันเป็นหยังไปเด้ มึงสิรับผิดชอบไหวบ่
อ้าวมึงจะพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก
ไอแดน เงียบ ถ้าจูบแลนมาซอยแม่น่ะสิเป็นจังไดฮะจูอยากสิบอกทุกคนเด้อ ก่อนสิบอกให้ผู้อื่นน่ะ เฮาควรหาเหตุผล ทำความเข้าใจ ก่อนที่จะเว้าให้ผู้อื่น บ่สั่นน่ะ เฮาก็บ่ต่างจากปอบในคราบมนุษย์ดอก
มุย
สา
สาธุเชียบครับ
ธุ
จังสี่นะแม่หัวใจของเบ้าเป
เพื่อ
เดี๋ยวก่อน
ฉันน่ะต้องขอโทษแกด้วยนะที่วันนั้นน่ะ ฉัน ทำให้แกเป็นอย่างนี้ ขอโทษด้วยนะ
บ่เป็นหยัง แต่มื้อนี้อ่ะ กูต้องใส่สักดอกอ่ะ
เอา
ที่รักวิ่งกลับบ้านที่รัก ที่รักวิ่งกลับบ้าน
บ่เป็นอย่างนี้ครับคำจุ บ่เป็นอย่างนี้ครับคำจุ ส่วนหมองอ่ะจะดูแลคำจุเองครับ เรื่องทั้งเบิดก็จบแล้วนะครับคำจุ โอ้ย มองอ่ะโล่งใจมากเลยนะมองบอกทุกคนแล้วว่าจังใดก็บ่มีทางที่จะเป็นแม่คำจุ เป็นปอบเป็นปอบได้จังไดมีลูกผู้งามขนาดเนี่ย คือแบบโอ้ยมองแบบ โล่งอะครับ ดีใจนะครับดีใจแทน
ขอบคุณเด้อหมอง ที่เข้าใจ
ครับผม มองบอกไผก็บ่มีไผเชื่อมองบอกไปแล้วว่าผมมองบอกคนที่น่าเป็นที่สุดคือไผรู้บ่
ไผ
ผู้ช่วยเลยครับ
แม่นบ่
แมนครับ
บอกจังซั่นเลยบ่
แมนครับคือ มองก็เลยแบบ อยากมานั่งตรงเนี้ยแล้วก็คุยกับคำจุต่อขอบคุณนะครับที่ <laughs> เข้าใจว่าหม่อง บ่ได้เข้าใจผิดคือคนอื่นนะครับ
ขอบคุณหมองคือกันเด้อ
ครับผม
บ่มีหยังละบ่
บ่มีครับ แต่ว่า มื้ออื่นพอสิว่างบ่ครับ
ก็ ว่างอยู่
ไปเปิดร้านซอยในนะครับ <laughs> บ่มีพนักงานครับ <laughs> บ่มีเงินจ้าง <laughs> เว้าเล่นครับ ว่าจะชวนไปกินข้าวครับ ไปกินดีบ่ครับ
เดี๋ยวจะบอกเด้อ ไปนอนแล้ว
ได้ครับ แต่ว่า ผมบ่คิดกลัวแม่คำจุเลยเด้ตอนแม่คำจุเป็นปอบนะ
แม่นบ่
แม่น ผมบอกหลายเทื่อแล้วเรื่องนี้บ่มีใครเชื่อผมเลย นั่นแหละบ้า นั่นแหละนะ อีควายเอ้ย
ประกาศเด้อประกาศ เรื่องผีแม่ไม้นั่นอย่าสิไปงมงายกันหลายบ่ได้ทำมาหากินกันพอดีบ่หลับบ่นอนกัน สูนี่หูจักใส่เหตุใส่ผลแน่ปอบกับพ่อมาแล้วยังสิย่านอยู่อีก ซ้ำนี่ล่ะเป็นห่วง